สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway ครับมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายครับ แดนดินถิ่นพ่อขุนค้ำจุนพุทธศาสนา พระธาตุดอยตุงล้ำค่า อุ่นอายอารยธรรมล้านนาทรงคุณค่าคู่เมืองเชียงรายนะครับ และผมก็ได้ขับรถไปในซอยต่างๆของจังหวัดเชียงรายพบว่าเชียงรายนั้นมีวัดสวยๆซ่อนอยู่มากมายตามซอยนะครับ จึงเกิดไอเดียครับอยากจะทำวัดสวยในจังหวัดเชียงรายครับเพื่อ นำเสนอศิลปะ และวัฒนธรรมอันงดงามของจังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งในวัด ของจังหวัดเชียงรายแต่ละวัดก็มีลวดลาย ศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่นนะครับเป็นการแสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง ที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ และเรามาดูที่วัดแรกเลยนะครับที่จะนำเสนอในคลิปแรกครับก็คือวัดมิ่งเมือง ตั้งอยู่บนถนนไตรรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับอยู่ทางทิศใต้ ของเทศบาลเชียงรายนะครับวันที่ผมไปถ่ายคลิปนะครับวันที่ 29 มิถุนายน 2567 วัดมิ่งเมืองนั้นบูรณะพระอุโบสถอยู่นะครับเนี่ยครับตามภาพที่เห็นเลย แต่ว่าภายในก็ยังงดงามวิจิตร ตระการตา กำลังจะเดินเข้าพาไปรับชมณโอกาสนี้เลยนะครับ ระหว่างที่ชมวัดตามคลิปนะครับผมก็จะบรรยายให้เพื่อนๆได้รับทราบถึงประวัตินะครับ วัดมิ่งเมืองนั้นสร้างเมื่อไหร่ไม่ปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร เดิมเป็นวัดไทยใหญ่ เนื่องด้วยในสมัยก่อนมีชุมชนไทยใหญ่อาศัยอยู่บริเวณรอบวัดนะครับประกอบกับศาสนสถานและศาสนวัตถุแบบไทยใหญ่ จึงถูกเรียกขานว่า วัดเงี้ยวแต่ชื่อที่ชาวเชียงราย รู้จักกันแพร่หลายคือวัด จ้างมูบ เป็นภาษาเหนือนะครับที่แปลเป็นไทยว่าวัดช้างหมอบเพราะมีรูปช้างทรงเครื่องหมอบอยู่ด้านบนบ่อน้ำที่สร้างเป็นซุ้มโค้ง วัดมิ่งเมืองก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ตรงประตูเมืองเก่าของเชียงรายนะครับประตูป่าแดงหรือว่าสี่แยกขัวดำ เมื่อผ่านประตูวัดเข้ามาครับก็จะพบกับวิหารหลังนี้เป็นวิหารไม้ลายคำนะครับ เป็นวิหารลายแบบศิลปะล้านนาประยุกต์ผสมผสานกับรูปแบบของวิหารไทยใหญ่ น่าเสียดายนะครับวันที่ผมไปถ่ายวันที่ 26 มิถุนายน 2567 วิหารนั้นกำลังบูรณะแต่คาดว่าถ้าบูรณะแล้วเสร็จก็จะมีความสวยงามยิ่งขึ้นไปอีกนะครับและเมื่อเข้ามาภายในวิหารครับก็จะพบกับพระพุทธรูปพระประธานเป็นพระพุทธรูปปั้นลงรักปิดทองมีนามว่าหลวงพ่อพระศรีมิ่งเมือง หลวงพ่อพระศรีมิ่งเมืองนั้นมีอายุกว่า 400 ปีนะครับ พระศรีมิ่งเมืองมีพุทธลักษณะที่งดงาม ศิลปะแบบล้านนาครับเป็นพระพุทธรูปเชียงแสนสิงห์หนึ่งยุคต้นกล่าวคือ เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิพระวรกายอวบอ้วนพระพักตร์กลมอมยิ้ม พระหนุเป็นปมขมวดเกศาใหญ่ชายสังคาติสั้นเหนือพระถันพระรัศมีเป็นดอกบัวโดยเฉพาะพระรัศมีนะครับแกะสลักจากหินแก้วจุยเจียหรือว่าแก้วโป่งขามซึ่งเป็นหินที่เกิดขึ้นในดินแดนล้านนาเท่านั้นครับ และพาเพื่อนๆมารับชมจุดสุดท้ายของวัดมิ่งเมืองนะครับก็คือพระธาตุมิ่งเมืองครับเจดีย์องค์นี้เดิมก่อนการบูรณะนะครับเป็นเจดีย์ทรงแบบไทยใหญ่แต่ต่อมาได้รับการบูรณะและสร้างเจดีย์บริวารทั้ง4มุมประดับด้วยฉัตรศิลปะแบบไทยใหญ่ ด้านหน้าเจดีย์มีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปและมีรูปช้างหมอบ อยู่เคียงข้าง ชาวบ้านเรียกเจดีย์นี้ว่าพระธาตุมิ่งเมืองและนี่ก็คือเรื่องราวของวัดมิ่งเมือง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับที่หัวใจมีตีน Ontheway นำเสนอคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ หากมีคำพูดใดไม่เหมาะสมมีข้อมูลใดที่ตกหล่นนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้สำหรับเรื่องข้อมูลนะครับหากเพื่อนๆมีข้อมูลชี้แนะหรือว่าสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ ผมต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมสวัสดีครับ